สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้วันที่ 25 กันยายน 2564 นะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 นะครับตอนนี้นะครับทางสำนักงานประกันสังคมนะครับได้ลดการส่งเงินสมทบลงนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประกันตนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับผมแล้วในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการขอเปลี่ยนทางเลือกนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 40 นะครับผม เดี๋ยวมารับชมรายละเอียดทั้งหมดกันเลยนะครับก่อนไปรับชมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูจำนวนผู้ประกันตนกันนะครับผมยอดผู้ประกันตนนะครับรวมทั้งสิ้นนะครับ 22,706,808 คนนะครับผมซึ่งข้อมูลณวันที่ 10 กันยายน 2564 นะครับผมโดยแบ่งออกเป็นนะครับม.33 นะครับมีอยู่ทั้งหมด 11 ล้านกว่าคนนะครับและม.39 นะครับก็มีอยู่1ล้าน9แสนกว่าคนนะครับแล้วก็ม.40 นะครับมีอยู่9ล้าน6แสนกว่าคนนะครับผมอันนี้ก็เป็นยอดรวมของผู้ประกันตนทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับเรามาทำความรู้จักกองทุนประกันสังคมทั้ง3มาตรากันก่อนนะครับว่ามาตราไหนคุ้มครองอะไรกันบ้างนะครับสำหรับมาตรา 33 นะครับลูกจ้างสถานประกอบการนะครับจะได้รับความคุ้มครองนะครับประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับ คลอดบุตรสงเคราะห์บุตรนะครับทุพพลภาพชราภาพตายว่างงานนะครับส่วนมาตรา 39 นะครับผู้ประกันตนโดยสมัครใจนะครับความคุ้มครองก็คือประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรทุพพลภาพชราภาพแล้วก็ตายนะครับส่วนมาตรา 40 นะครับผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับความคุ้มครองที่จะได้รับนะครับก็คือประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับทุพพลภาพสงเคราะห์บุตรนะครับตายแล้วก็ชราภาพนะครับ เดี๋ยวมาดูกลุ่มแรกกันก่อนเลยนะครับคนที่อยู่ในมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 ที่ได้ลดส่งเงินสมทบนะครับผมทางสำนักงานประกันสังคมนะครับก็ได้ลดอัตราการนำส่งเงินสมทบนะครับเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะครับผมจากมติครม.เมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมานะครับสำหรับนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับเดิมนำส่งอยู่ที่ร้อยละ 5 ของค่าจ้างนะครับลดลงเหลือฝ่ายละร้อยละ 2.5 ของค่าจ้างนะครับแล้วก็ผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับเดิมนำส่งเดือนละ 432 บาทนะครับลดลงเหลือเดือนละ 235 บาทนะครับเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายน 2564 นะครับไปถึงเดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับ ต่อมานะครับในกลุ่มมาตรา 40 นะครับก็ได้ปรับลดเงินสมทบเช่นกันนะครับซึ่งเริ่มมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2564 นะครับแล้วก็จะไปสิ้นสุดที่เดือนมกราคม 2565 นะครับผมโดยทางเลือกที่1นะครับก็จะคุ้มครอง3กรณีนะครับก็คือประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยทุพพลภาพตายนะครับเดิมจ่ายอยู่ที่80 บาทต่อเดือนนะครับปรับลดเงินสมทบเหลือ42 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ทางเลือกที่2นะครับคุ้มครอง4กรณีนะครับก็คือประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยทุพพลภาพตายชราภาพนะครับเดิมจ่ายอยู่นะครับเดือนละ100 บาทนะครับปรับลดเหลือ60 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ทางเลือกที่3นะครับคุ้มครอง5กรณีนะครับก็คือประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยทุพพลภาพตายชราภาพสงเคราะห์บุตรนะครับเดิมจ่ายอยู่300 บาทต่อเดือนนะครับปรับลดลงเหลือ180 บาทต่อเดือนนะครับผมทั้งนี้นะครับมีผลตั้งแต่เดือนสิงหา64นะครับไปจนถึงเดือนมกราคม 2565 นะครับ และสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับที่สอบถามกันเข้ามานะครับผมว่าจะเปลี่ยนทางเลือกได้หรือไม่นะครับผมจากภาพนี้นะครับที่แจ้งไปนะครับก็มีทั้งหมด3ทางเลือกนะครับสำหรับมาตรา 40 นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนทางเลือกได้นะครับผมโดยไปทำการดาวน์โหลดแบบฟอร์มที่เว็บไซต์นะครับ www.sso.go.th นะครับผมส่วนลิงก์ดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ในคอมเมนต์แรกนะครับ เมื่อดาวน์โหลดไปแล้วนะครับผมท่านจะได้แบบฟอร์มสปส 1-40/1 นะครับผมเป็นแบบฟอร์มแจ้งการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงและการเปลี่ยนแปลงทางเลือกการจ่ายเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับผมเมื่อดาวน์โหลดไปแล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทางเลือกได้เลยนะครับเดิมเนี่ยท่านเป็นทางเลือกอะไรอยู่นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นทางเลือกใหม่ตัวไหนนะครับท่านก็สามารถที่จะเลือกนะครับแล้วก็เซ็นชื่อนะครับแล้วก็นำเอกสารตรงนี้นะครับไปส่งที่สำนักงานประกันสังคมในเขตพื้นที่ของท่านได้เลยนะครับผมซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางเลือกการจ่ายเงินสมทบนะครับจะมีผลในเดือนถัดไปจากเดือนที่ยื่นเปลี่ยนแปลงทางเลือกการจ่ายเงินสมทบนะครับโดยผู้ประกันตนมีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงทางเลือกจากการจ่ายเงินสมทบได้ปีละ1ครั้งเท่านั้นนะครับผมยังไงก็ลองดูนะครับผมส่วนใครที่มีเปลี่ยนแปลงชื่อนามสกุลนะครับก็สามารถใช้เอกสารตัวนี้ได้เช่นกันนะครับผมก็กรอกข้อมูลแล้วก็ส่งไปที่ทางสำนักงานประกันสังคมได้เลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อสงสัยพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ